Affirmation ด้านการพัฒนาตนเอง ฉันสามารถพัฒนาตนเองให้ยอดเยี่ยมได้ทุกวัน ฉันสามารถเรียนรู้ทุกทักษะที่ฉันต้องการได้ ฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันรู้สึกมีความสุขง่ายๆได้ทุกวัน ฉันรู้สึกอิสระที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ในทุกๆวันฉันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้นเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเข้าถึงขุมพลังภายในที่ไร้ขีดจำกัดของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนมีความมุ่งมั่น เชื่อและศรัทธาในพลังของตัวฉันเอง ทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจทำสำเร็จลุล่วงได้ ฉันรู้สึกสุขสงบภายในได้ตลอดเวลา มันทำให้ฉันก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคได้อย่างมีสติ ฉันเป็นคนคิดบวก พูดบวก ทุกคำที่ฉันพูดออกจากปาก ช่วยสร้างพลังให้ฉัน และผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนพลังงานดีเยี่ยมทุกวัน และฉันแบ่งปันพลังงานดีเยี่ยมนี้ให้ผู้อื่นด้วย ฉันเป็นนายตัวเอง ฉันอยู่เหนืออารมณ์ ในทุกสถานการณ์ ฉันสามารถควบคุมให้ดีขึ้นได้เสมอ ฉันเป็นคนมีวินัยดีเยี่ยม ฉันดึงตัวเองขึ้นมาได้ทุกครั้ง แม้ในวันที่ฉันไม่อยากทำ ฉันรู้ว่าความคิดสามารถสร้างได้ทุกอย่าง ฉะนั้นทุกสิ่งที่ฉันคิดเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเท่านั้น ในทุกๆวันฉันมุ่งพัฒนาตัวเองให้เป็นเลิศในทุกๆด้านอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมีโฟกัสดีเยี่ยม มีสมาธิแน่วแน่ ลงมือทำสิ่งไหน สิ่งนั้นสำเร็จลุล่วง ฉันเป็นคนที่เห็นโอกาสที่คนอื่นไม่เห็นเสมอ ฉันเป็นนักหาโอกาส ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันโฟกัสแค่ตัวฉันเอง และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เก่งขึ้น วันละ 1% ทุกๆวัน ฉันเลือกรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% เพราะคนสำเร็จไม่กล่าวโทษผู้อื่นหรือสิ่งรอบตัว ทุกครั้งที่ฉันรู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องไม่ดี ฉันจะใช้กฎแห่งการแทนที่ด้วยการคิดเรื่องดีๆที่ฉันปรารถนาแทน ฉันเป็น the best version ของตัวฉันเอง ในทุกๆวันฉันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้น ฉันรู้ว่าในตัวฉันมีพลังอันยิ่งใหญ่สถิตอยู่ภายในเสมอ ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและนำพลังนั้นออกมาใช้ทุกวัน ฉันหาโรลโมเดลที่ฉันชื่นชอบ ฉันจะศึกษาตั้งแต่วันที่เขาเริ่ม และเดินตามเส้นทางนั้น หากเขาทำได้ ฉันทำได้เช่นกัน ฉันเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้น ฉันประหยัดเวลาด้วยการทำตามคนสำเร็จแล้วพัฒนาให้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า ฉันเป็นที่รักของตัวฉันเอง เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันรักตัวเองเป็น ฉันจะเรียนรู้วิธีการรักคนอื่นที่ดีได้ ฉันดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งคือพลังงาน และฉันคู่ควรกับคุณภาพชีวิตที่ดี ฉันปล่อยวางกับผลลัพธ์และสนุกกับทุกการลงมือทำ เพราะฉันรู้ว่าหากทำเหตุไว้ดีเยี่ยมแล้ว ผลลัพธ์จะออกมาดีเยี่ยมเช่นกัน ฉันเป็นนักสำรวจอารมณ์ตัวเองเสมอ เพราะฉันรู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคต ฉะนั้นฉันเลือกเป็นคนอารมณ์ดีและมีความสุขเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกเศร้า เสียใจ วิตกกังวล ฉันจะอยู่กับมันไม่นาน เพราะนี่ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันใช้กฎแห่งการแทนที่รีบดึงตัวเองกลับมาแล้วมีความสุขให้ไว ฉันมองทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ หากมีเรื่องท้าทายเข้ามา ฉันจะถือว่านี่คือบททดสอบของคนสำเร็จ ฉันเป็นคนประเภททำทันที เพราะฉันรู้ว่าการลงมือทำจะยิ่งทำให้ฉันเก่งขึ้นดีขึ้น และถ้าฉันไม่ทำฉันจะลืม ฉันเป็นคนทำทันที ฉันเป็นคนความจำดีเยี่ยม ฉันค้นคว้าเทคนิคใหม่ๆที่พัฒนาความจำของฉันให้ดีเยี่ยมขึ้นทุกวัน ฉันสร้างชื่อเสียงและแบรนดิ้งให้กับชื่อของฉัน ชื่อของฉันเป็นตัวแทนความดีความน่าเชื่อถือ บริการดีและนำสมัย ฉันเป็นคนเรียนรู้ไว เข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจเรียนรู้ ฉันเป็นนักหาทรัพยากรชั้นเลิศ และฉันใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่ฉันมีได้อย่างคุ้มค่าอย่างเต็มประสิทธิภาพ ฉันฝึกพัฒนาตัวเองให้ก้าวข้ามข้ออ้างด้วยการลงมือทำทันที ทุกอย่างที่ฉันต้องการเป็นจริงได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันไม่สนคำพูดของผู้อื่น เพราะความเชื่อมั่นของฉันทรงพลังมากที่สุด ฉันเป็นคนในแบบที่ฉันคิด ฉะนั้นทุกๆวันสิ่งที่ฉันคิดคือเป้าหมายที่ฉันต้องการจริงๆ เท่านั้น ฉันสามารถพัฒนาตนเองให้ยอดเยี่ยมได้ทุกวัน ฉันสามารถเรียนรู้ทุกทักษะที่ฉันต้องการได้ ฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันรู้สึกมีความสุขง่ายๆ ได้ทุกวัน ฉันรู้สึกอิสระที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ในทุกๆวันฉันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้นเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเข้าถึงขุมพลังภายในที่ไร้ขีดจำกัดของตัวฉันเอง ฉันเป็นคนมีความมุ่งมั่น เชื่อและศรัทธาในพลังของตัวฉันเอง ทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจทำสำเร็จลุล่วงได้ ฉันรู้สึกสุขสงบภายในได้ตลอดเวลา มันทำให้ฉันก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคได้อย่างมีสติ ฉันเป็นคนคิดบวก พูดบวก ทุกคำที่ฉันพูดออกจากปาก ช่วยสร้างพลังให้ฉัน และผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนพลังงานดีเยี่ยมทุกวัน และฉันแบ่งปันพลังงานดีเยี่ยมนี้ให้ผู้อื่นด้วย ฉันเป็นนายตัวเอง ฉันอยู่เหนืออารมณ์ ในทุกสถานการณ์ ฉันสามารถควบคุมให้ดีขึ้นได้เสมอ ฉันเป็นคนมีวินัยดีเยี่ยม ฉันดึงตัวเองขึ้นมาได้ทุกครั้ง แม้ในวันที่ฉันไม่อยากทำ ฉันรู้ว่าความคิดสามารถสร้างได้ทุกอย่าง ฉะนั้นทุกสิ่งที่ฉันคิดเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเท่านั้น ในทุกๆวันฉันมุ่งพัฒนาตัวเองให้เป็นเลิศในทุกๆด้านอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมีโฟกัสดีเยี่ยม มีสมาธิแน่วแน่ ลงมือทำสิ่งไหน สิ่งนั้นสำเร็จลุล่วง ฉันเป็นคนที่เห็นโอกาสที่คนอื่นไม่เห็นเสมอ ฉันเป็นนักหาโอกาส ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันโฟกัสแค่ตัวฉันเอง และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เก่งขึ้น วันละ 1% ทุกๆวัน ฉันเลือกรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% เพราะคนสำเร็จไม่กล่าวโทษผู้อื่นหรือสิ่งรอบตัว ทุกครั้งที่ฉันรู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องไม่ดี ฉันจะใช้กฎแห่งการแทนที่ด้วยการคิดเรื่องดีๆที่ฉันปรารถนาแทน ฉันเป็น the best version ของตัวฉันเอง ในทุกๆวันฉันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้น ฉันรู้ว่าในตัวฉันมีพลังอันยิ่งใหญ่สถิตอยู่ภายในเสมอ ฉันเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและนำพลังนั้นออกมาใช้ทุกวัน ฉันหาโรลโมเดลที่ฉันชื่นชอบ ฉันจะศึกษาตั้งแต่วันที่เขาเริ่ม และเดินตามเส้นทางนั้น หากเขาทำได้ ฉันทำได้เช่นกัน ฉันเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้น ฉันประหยัดเวลาด้วยการทำตามคนสำเร็จแล้วพัฒนาให้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า ฉันเป็นที่รักของตัวฉันเอง เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันรักตัวเองเป็น ฉันจะเรียนรู้วิธีการรักคนอื่นที่ดีได้ ฉันดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งคือพลังงาน และฉันคู่ควรกับคุณภาพชีวิตที่ดี ฉันปล่อยวางกับผลลัพธ์ และสนุกกับทุกการลงมือทำ เพราะฉันรู้ว่าหากทำเหตุไว้ดีเยี่ยมแล้ว ผลลัพธ์จะออกมาดีเยี่ยมเช่นกัน ฉันเป็นนักสำรวจอารมณ์ตัวเองเสมอ เพราะฉันรู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคต ฉะนั้นฉันเลือกเป็นคนอารมณ์ดีและมีความสุขเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกเศร้า เสียใจ วิตกกังวล ฉันจะอยู่กับมันไม่นาน เพราะนี่ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันใช้กฎแห่งการแทนที่รีบดึงตัวเองกลับมาแล้วมีความสุขให้ไว ฉันมองทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ หากมีเรื่องท้าทายเข้ามา ฉันจะถือว่านี่คือบททดสอบของคนสำเร็จ ฉันเป็นคนประเภททำทันที เพราะฉันรู้ว่าการลงมือทำจะยิ่งทำให้ฉันเก่งขึ้นดีขึ้น และถ้าฉันไม่ทำฉันจะลืม ฉันเป็นคนทำทันที ฉันเป็นคนความจำดีเยี่ยม ฉันค้นคว้าเทคนิคใหม่ๆ ที่พัฒนาความจำของฉันให้ดีเยี่ยมขึ้นทุกวัน ฉันสร้างชื่อเสียงและแบรนดิ้งให้กับชื่อของฉัน ชื่อของฉันเป็นตัวแทนความดีความน่าเชื่อถือ บริการดีและนำสมัย ฉันเป็นคนเรียนรู้ไว เข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจเรียนรู้ ฉันเป็นนักหาทรัพยากรชั้นเลิศ และฉันใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่ฉันมีได้อย่างคุ้มค่าอย่างเต็มประสิทธิภาพ ฉันฝึกพัฒนาตัวเองให้ก้าวข้ามข้ออ้างด้วยการลงมือทำทันที ทุกอย่างที่ฉันต้องการเป็นจริงได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันไม่สนคำพูดของผู้อื่น เพราะความเชื่อมั่นของฉันทรงพลังมากที่สุด ฉันเป็นคนในแบบที่ฉันคิด ฉะนั้นทุกๆวันสิ่งที่ฉันคิดคือเป้าหมายที่ฉันต้องการจริงๆ เท่านั้น